เรื่องของดวงโชคชะตา โปรดใช้วิจารณญาณในการฟัง ดวงวันนี้ ดวงรายวัน ประจำวันพฤหัสบดีที่ สิบสอง พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คนที่เกิดวันอาทิตย์ เรื่องของการเงิน ช่วงนี้คุณจะเจอรายจ่ายยิบย่อย เยอะแยะไปหมด แม้ว่าจะมีเงินพอใช้จ่าย แต่สุดท้ายคุณก็ต้องกระเป๋าแฟบเหมือนกัน เรื่องของการงาน การงานมีเกณฑ์ผู้ใหญ่อุปถัมภ์ เพราะฉะนั้นถึงเวลาที่คุณต้องตั้งใจทำงานแล้ว และแสดงความสามารถให้เต็มที่ เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักยิ่งพูดคุยกันมากเท่าไหร่ ยิ่งเข้าใจกันมากขึ้น ส่วนคนโสดตอนนี้ลองสังเกตดีๆ มีคนเข้ามาติดคุณเกินเพื่อนอยู่หรือเปล่า ส่วนคนโสดตอนนี้จะมีคนมารักมาชอบและคิดกับคุณมากกว่าเพื่อน สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์เรื่องของการเงิน การเงินให้ใช้อย่างระมัดระวังในช่วงนี้สักหน่อย แม้คุณจะมีเงินมากแต่ค่าใช้จ่ายของคุณก็มากเช่นเดียวกัน การงาน การงานดวงการงานของคุณยังน่าเป็นห่วง คุณเจองานเยอะงานหนักพอสมควร ขอให้คุณอดทนและสู้ต่อไป เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักความรักไม่ใช่เกม ไม่จำเป็นจะต้องแพ้หรือชนะ อะไรที่ยอมกันได้ก็ยอมกันบ้าง ส่วนคนโสดทุกอย่างมันมีเวลาของมัน ไม่ต้องดิ้นรนมาก เดี๋ยวทุกอย่างถึงเวลาก็มาเองสำหรับคนที่เกิดวันอังคารเรื่องของการเงิน การเงินมีแนวโน้มว่าในเร็วๆนี้คุณจะมีรายได้ก้อนโตเข้ามาให้คุณชื่นใจ แต่อย่าเพิ่งดีใจจนเกินเหตุ เพราะค่าใช้จ่ายของคุณก็รออยู่เพียบเช่นเดียวกัน เรื่องของการงาน การงานของคุณจะประสบความสำเร็จจะมาช้าหน่อยแต่ก็ชัวร์ ทำอะไรก็จะได้ดั่งใจคุณทุกอย่าง แต่ต้องรออีกสักพัก เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักบรรยากาศสุดแสนจะชื่นมื่น น้ำตาลหวานเรียกพี่เลยก็ว่าได้ ส่วนคนโสดตอนนี้แนวโน้มว่าจะได้เจอคนถูกใจเตรียมตัวรอไว้เลย สำหรับคนที่เกิดวันพุธ เรื่องของการเงิน ฐานะการเงินของคุณดี มั่นคงดี คุณยังพอมีเงินเหลือเก็บ แม้ว่าจะต้องใช้จ่ายกับเรื่องต่างๆมากก็ตาม เรื่องของการงาน การงานของคุณสู้หรือเปล่า ไหวหรือเปล่า ถึงแม้ตอนนี้จะหนักหน่วงแค่ไหน แต่เมื่อถึงเส้นชัยแล้วความสำเร็จของคุณก็ยังรออยู่ ของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักดูภายนอกเหมือนไม่มีอะไร ที่แท้จริงแล้วมีเรื่องขัดแย้งอยู่ภายใน ซึ่งท้ายที่สุดทั้งสองก็จะเคลียร์กันได้ ไม่ต้องกังวล ส่วนคนโสดมีหลายๆเรื่องหลายๆสิ่งหลายๆอย่างประดังเข้ามาในชีวิต ทำให้คุณไม่ได้สนใจเรื่องของความรักในตอนนี้ สำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดี เรื่องของการเงิน การเงินของคุณจะลงทุนทำอะไรในช่วงนี้ ก็จะได้ผลดีงอกเงยตามที่คุณหวังไว้ แต่ขอให้รอบคอบสักเล็กน้อยในเรื่องของค่าใช้จ่าย เรื่องของการงานขอให้คุณเตรียมตัวฉลองไว้ได้เลย เพราะคุณกำลังจะพบกับความสุขความสมหวังในหน้าที่การงานเร็วๆนี้ เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักคบกันมานาน ต่างคนต่างมีทัศนคติที่ต่างกัน ครั้งอาจจะทำให้มีปัญหาบ้าง แต่สุดท้ายแล้วก็จะปรับความเข้าใจกัน ส่วนคนโสดช่วงนี้คุณจะดูดีมีเสน่ห์ไปไหนมาไหนก็มีคนมารักมาชอบ สำหรับคนที่เกิดวันศุกร์เรื่องของการเงิน การเงินการลงทุนในตอนนี้ควรมีความเสี่ยงก่อนที่จะตัดสินใจอะไรควรศึกษาให้ดีเสียก่อนมิฉะนั้นคุณอาจจะขาดทุนได้ เรื่องของการงานช่วงนี้ชีวิตของคุณทุ่มเทกับการทำงานมากเป็นพิเศษ เพราะมีภารกิจหลายอย่างที่ให้คุณจัดการและรับผิดชอบ แต่สุดท้ายคุณจะผ่านไปได้ด้วยดี เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคุณมีคู่ คุณและคนรักอันที่จริงแล้วยังรักกันดี ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ส่วนคนโสดทุกอย่างยังคงเงียบไม่มีอะไรคืบหน้าใดๆ แต่คง คงได้แต่มอง คงได้แต่แอบมองไปก่อนสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์เรื่องของการเงินโชคลาภมาแบบชัวร์ๆไม่มั่วนิ่ม คุณมีเกณฑ์ได้รับเงินจากโชคลาภดังที่ใจคุณปรารถนา เรื่องของการงานมีเรื่องให้ขัดแย้งกันในหน้าที่การงานระหว่างงานคนและเจ้านาย ระหว่างคุณและเจ้านาย หรือเพื่อนร่วมงานแต่เป็นเพียงเรื่องเล็กๆน้อยๆเท่านั้น ซึ่งไม่สามารถขัดขวางความสำเร็จของคุณได้ เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักจะมีความเห็นอกเห็นใจกันมากขึ้น มีความคิดเห็นที่ไม่ลงรอยกันบ้าง สุดท้ายแล้วก็ยังปรับตัวกันได้ส่วนคนโสดอยู่คนเดียวมีความสุขดีอยู่แล้ว จะมีเงินจับจ่ายใช้สอยอย่างสบายใจ ดวงวันนี้ดวงรายวันคงต้องลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณที่ติดตามสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ